ผู้ป่วยและคนทั่วไปคงรู้จักคำว่าอายุรกรรม ถ้าเราเจ็บป่วยรู้สึกไม่สบาย ส่วนใหญ่เราก็จะไปหาหมอที่แผนกอายุรกรรม โดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าแผนกอายุรกรรมนั้นมีบริการอะไรที่นอกเหนือจากคำว่าการตรวจโรคทั่วไป ที่แผนกอายุรกรรม โรงพยาบาลศุภมิตร เราเข้าใจถึงความสำคัญของประสิทธิภาพในการวินิจฉัยโรค เราจึงได้พัฒนาบริการวินิจฉัยโรคที่มากกว่าคำว่าตรวจโรคทั่วไป ด้วยบริการตรวจรักษาโรคทางอายุรกรรมทุกชนิดที่ครอบคลุมทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ ซึ่งประกอบด้วยแพทย์ โรคระบบทางเดินอาหาร โรคระบบประสาทและสมอง โรคหัวใจ โรคระบบทางเดินหายใจและปอด โรคต่อมไร้ท่อ โรคเลือด โรคติดเชื้อ โรคมะเร็ง โรคผิวหนัง และโรคจิตเวช ที่แผนกอายุรกรรม เราพร้อมให้บริการตรวจวินิจฉัยโรคหัวใจ โดยแพทย์โรคหัวใจที่มีประสบการณ์ในการวินิจฉัย โดยใช้เทคโนโลยีการแพทย์ เช่น การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อี ซี จี การตรวจคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง เอ็กโค การตรวจสมรรถภาพหัวใจขณะออกกำลังกาย อี เอส ที การบันทึกคลื่นหัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเฝ้าระวังความผิดปกติของหัวใจ การตรวจหาปริมาณแคลเซียมที่จับอยู่ที่ผนังหลอดเลือดผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ความเร็วสูง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สไลด์ ซี ที เพิ่มความสบายใจในการเข้าตรวจที่แผนกอายุรกรรม เราพร้อมให้บริการตลอด เจ็ด วัน ดังแพทย์ประจำครอบครัว ให้การดูแลคนไข้แบบองค์รวม ทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจ โดยทีมแพทย์อายุรกรรมของเรา เพราะเราเชื่อในการรักษาผ่านการป้องกัน เพื่อลดการเกิดโรคแทรกซ้อน เพื่อความสุขสบายใจของคนไข้ของเราทุกคน โรงพยาบาลศุภมิตร มิตรดีที่คุณอุ่นใจ